สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ คุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในหัวข้อที่ว่าด้วยเรื่องของไพรเมอร์ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเรานะคะคุณผู้ชมไพรเมอร์ที่เติมความชุ่มชื้นเนี่ยเป็นไพรเมอร์อีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเรา แล้วก็ทำให้เครื่องสำอางเราเนี่ยติดทนนานตลอดวันนะคะเพื่อนๆหลายๆคนก็ถามกันเข้ามาเนี่ยผิวหน้ามันแห้ง จะทำยังไงดีบำรุงก็แล้วนะคะ เวลาแต่งหน้าเนี่ยบางครั้งมันก็ลอกง่ายเพราะเนื่องจากว่าผิวเราเนี่ยไม่มีความ balance นะคะและหลายคนก็ถามไปว่ามีไพรเมอร์ตัวไหนเนี่ยที่อยากจะแนะนำไหมที่เป็นไพรเมอร์ที่ให้ความชุ่มชื้นกับหน้าแล้วก็ให้เครื่องสำอางติดทนนานเนี่ยดิฉันก็นั่งคิดอยู่นานนะว่าแบบโอ้ยไพรเมอร์ตัวไหนหรอเพราะว่าเราก็ใช้ไพรเมอร์มาหลายตัวมากๆเลยนะคะหลายคนที่ติดตามเบสก็เห็นว่าเบสใช้ทั้งไพรเมอร์แบบ matte แล้วก็ใช้ทั้งไพรเมอร์แบบที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหน้านะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเบสจะมาแชร์คุณผู้ชมถึง หก ไพรเมอร์ที่เบสชอบนะคะ คือเราก็เลือกไม่ถูกนะว่าจะชอบอันไหนนะคะ ทั้งหมดที่เอามาพูดในวันนี้เนี่ยชอบเท่ากันหมดทุกอัน แล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราสวยผิวหน้าเรา smooth และมีความชุ่มชื้นตลอดวันนะคะคุณผู้ชมใครที่เพิ่งมาดูน้องสโนว์เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่ฉันครบหนึ่งพันแล้วที่ฉันดีใจมากเลยนะคะคุณผู้ชมขอบคุณทุกคนนะคะที่กด subscribe กันเข้ามานะคะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไป ไปรับชมได้เลยค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่อันแรกเลยนะคะเบสขอนำเสนอเป็นตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเป็นอันนี้ก็คือให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เบสซื้อเป็นขนาดเอ่อทดลองมานะคะเป็นไลลาบีค่ะเป็น Agro Priming Oil นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็น oil อ่ะอืมเป็น priming ที่มีลักษณะของเป็นเนื้อครีม oil oil อะไรประมาณเนี้ยเมื่อเวลาสมมุติว่าเราบีบออกมาแล้วเราทาไปบนหน้าเราอะเห็นปะมันจะแบบไหลแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเนี่ยพอทาไปก็ซึมสู่ผิวเราสิ่งที่ให้ก็คือความชุ่มชื้นแล้วก็ให้ผิวหน้าเราเรียบเนียนนะคะ ซึ่งมันช่วยหลายอย่างมากเลยนะคะ ช่วยให้เครื่องสำอางเรา smooth ลงนะคะ ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นแน่นอนค่ะ แล้วก็ลดในเรื่องของผิวที่มันมี fine line แล้วก็มี wrinkle ด้วยนะคะ ซึ่งส่วนผสมทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับเอา oil ทั้งโลกที่มีมาใส่ลงไปในนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น tamanu oil นะคะ เป็น jojoba oil ค่ะ sweet almond oil นะคะ หรือแม้แต่กระทั่ง grape seed oil นะคะ และที่สำคัญคือกลิ่นแบบว่า Aroma Therapy ขนาดนี้นะคะ มีส่วนของ Lavender Essential Oil อยู่ข้างในด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเสมือนกับเซรั่มนะคะ เขาบอกว่ามันคือ three in one เลยนะคะ เป็นเสมือนกับเซรั่ม Moisturizer แล้วก็เป็นเสมือนกับ Primer นะคะ ที่สามารถช่วยให้เครื่องสำอางของเราติดทนนานเครื่องของเราเครื่องสำอางของเรา smooth นะคะ แต่ข้อเสียของมันคือเนื่องจากว่ามันเป็น oil นะ เวลาคุณแกะออกมาใช้แล้วเนี่ยคุณควรจะใช้ให้หมดภายใน หก เดือน ไม่งั้นมันจะมีกลิ่น oil ทุกตัว มันจะมีกลิ่นนะคะ ดังนั้นแล้วก็ถ้าแกะออกมาแล้วก็โปรดใช้ให้หมดภายใน หก เดือนนะคะเบสใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วเบสรู้สึกว่าดีมากๆ แล้วเวลาใช้ไปบนหน้ารู้สึกว่าอ่ะโอเค หลายคนถ้าเป็นผิวหน้ามันจะไม่ชอบ แต่ฉันเป็นคนผิวผสม ซึ่งฉันใช้แล้วมันให้ความชุ่มชื้นแล้วหน้าของเรามันดู glow ดูสวยตลอดวันนะแนะนำมากๆเลยนะคะ ใครที่มีโอกาสซื้อก็ลองซื้อ Laila B Aglow Priming Oil มาใช้ดูนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะตัวต่อไปค่ะเป็นนี้เลย Smashbox นะคะคุณผู้ชมหลายคนก็บอกไม่คุ้นหน้าคุ้นตานี่ก็เป็นขนาดทดลองเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็น Smashbox ค่ะ Photo Finish Primerizer นะคะ เป็นทั้ง Primer แล้วก็เป็นทั้ง Moisturizer ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับคุณตลอดวันนะคะซึ่งมีส่วนผสมของ hyaluronic acid แน่นอน เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหน้าคุณ คือดิฉันจะเล่าให้ฟังตรงๆว่าเป็น primer ที่พอทาไปบนหน้ามันแห้งแล้วก็ซึมไปบนหน้าเราโดยที่ไม่ทิ้งคราบไม่ทิ้งอะไรบนหน้าเราเลย ไม่ใจคุณผู้ชมดูนะ อันนี้รู้สึกว่าจะหมดละอืมอันนี้หมดอ่ะอันนี้มีอีกนิดนึงนะคะให้คุณผู้ชมดูนะ เนื้อก็จะเป็น milky แบบนี้น้ำนมน้ำนมใช่ไหมพอเราเกลี่ยไปปุ๊บมันแห้ง แล้วสิ่งที่มันทิ้งอยู่ก็คือความชุ่มชื้น แล้วก็ความรู้สึกสบายผิวหน้าเราอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเค มันโอเคมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยก็คือไม่มีพาราเบนค่ะ ไม่มีซัลเฟตนะคะ ไม่มีกลูเตนไม่มี oil แล้วก็ไม่มี fragrance นะคะคุณผู้ชม แต่ว่ามี dimethicone นะคะที่ต้องบอกคุณผู้ชม dimethicone เหมือนจะเป็นส่วนผสมที่เกี่ยวกับซิลิโคนอะไรแบบนี้ ซึ่งแบบมันไม่อุดตัน แล้วตอนนี้คือมันแห้งแล้วมันซึมไปสู่ผิวเราแล้วเวลาไปใช้ทุกวันตอนเช้าเนี่ยเบสรู้สึกว่าผิวหน้าของเบสดู flawless แล้วก็เครื่องสำอางติดทนนานตลอดวันมันไม่ได้ช่วยควบคุมความมัน แต่มันไม่ได้ช่วยสร้างความมันให้เกิดขึ้นบนใบหน้าเรา มันช่วยให้ผิวหน้าเรา smooth เพื่อให้ผิวหน้าเราดูเปล่งปลั่งแล้วแบบรู้สึกว่าเวลาใช้หลาย ๆ ครั้งเนี่ย คนก็ทักเวลาถ่ายรูปก็ดูสวยมาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งเบสไม่รู้ว่ามันยังมีขายอีกไหม อันนี้เราซื้อมามันจะเป็นเซตใช่ไหม มีแบบน้ำฉีดหน้าแล้วก็มี primer ตัวนี้ แล้วก็มี primer ตัวที่เป็นตัวดังของเขาอะ Photo Finish ตัวนั้นนะคือแบบลดทั้ง สาม ตัวเลยนะคะ ถ้าใครเจอแล้วใครที่แบบผิวหน้าแห้งเนี่ยอยากจะลงชั้นแรกเป็น primer ที่เป็นลักษณะของความชุ่มชื้น มีกรดไฮยาแนะนำเป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ซึ่ง Smashbox ตอนนี้มีขายที่ Sephora นั่นเองนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะต่อไปเป็นสิ่งที่เบสรู้ว่าคนไม่คาดคิดว่าฉันจะพูดถึงสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือแบรนด์มีน่านั่นเองนะคะ ในส่วนนี้คือ The Revitalizing Primer นะคะไปใช้มีน่าเอ่อ primer มา สอง อันก็คืออันที่ฉันบอกว่าเป็น Matte and Smooth ตัวนั้นคือชอบมากเหมือน วาย เอส แอล เลย ตัวนี้ก็คือแบบชอบอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งเบสจะให้คุณผู้ชมดูเนื้อก่อนนะ เนื้อมันก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ เป็นเสมือนกับ primer ที่ให้สารอาหารกับผิวเรา ในวันไหนที่เราไม่ได้ทาครีมอะไรบนใบหน้าเลยเบสก็จะเลือกเป็นสิ่งนี้ออกมาใช้เลย เพราะว่ามันคือ Revitalizing Primer นะคะ มันช่วย smooth ของหน้าใบหน้าเราแล้วเหมือนเป็นอาหารให้กับผิวเราด้วยนะคะ เขาบอกว่ามันจะช่วยเตรียมผิวให้ผิวของเราเนี่ยดู flawless ก่อนที่เราจะลง สิ่งอื่นๆนะคะ แล้วก็ข้างแล้วก็เนื้อมันออกสีชมพูอ่อนๆ ช่วย radiant ให้กับผิวหน้าของเราด้วย และที่สำคัญมันช่วย minimize the appearance of fine line ก็คือช่วยลด การมองเห็นของพวก fine line ต่างๆ บนใบหน้าเรานะคะ ซึ่งส่วนผสมนี่ก็เป็นส่วนผสมที่ดีนะคุณผู้ชมเรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนผสมที่โอเคเลยทีเดียว แล้วก็ส่วนผสมทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดู flawless แล้วก็ flawless ฉันจะ mention ประมาณล้านสิบแปดล้านรอบอ่ะ มันช่วยให้ผิวหน้าของเราชุ่มชื้นมันเหมือนเป็นอาหารผิวให้ผิวหน้าของเบสเนี่ยดูเต่งตึงและที่สำคัญคือเวลาเราไม่ได้ใช้ครีมอะไรเลยตอนเช้าเนี่ยใช้ตัวนี้อย่างเดียวนะ เครื่องสำอางติดทนนานเครื่องสำอางสวยเครื่องสำอางเอาอยู่ตลอดวันอ่ะเว้ยเป็นเสมือนกับไพรเมอร์ที่ดีอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถ้ามีโปรโมชั่นก็ลองดูโปรโมชั่นนะคะ แต่ชอบมากๆเลยสำหรับตัวนี้ค่ะ เป็นในส่วนของ Mina The Revitalizing Primer ค่ะ อาหารผิวที่สำคัญจริงๆ อันนี้คือกล้าพูดเลยเพราะว่าใช้มาเกิน ห้าหก เดือนแล้ว แล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะตัวต่อไปเราพูดถึงสิ่งนี้เลยนะคะ หลายคนก็คุ้นหน้าคุ้นตากับแพ็กเกจนะคะ และนี่คือ Dior Backstage Face and Body Primer ค่ะ โอเค หลายคนเห็นฉันชอบ Face and Body Foundation ตัวนี้ก็คือชอบเหมือนกัน Face and Body Primer ของ Dior Backstage ตัวนี้นะคะ ซึ่งเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบน stage เนาะ บน stage หนึ่งสิ่งที่สำคัญคือการแต่งหน้าแล้วให้ดูเป็น natural look ให้ดูผิวหน้าเหมือนกับมี moisture นอนมาแล้ว แปด คืน สามสิบ คืน ยี่สิบ คืน อะไรแบบเนี้ย ซึ่งตัวนี้ช่วยได้ดีนะคะ ซึ่งเบนรู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้า และมันช่วยผิวหน้าของเราดู juicy อ่ะคุณผู้ชมดู juicy แล้วผิวหน้าของเรามันดูแบบดูเปล่งปลั่งนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะตามเว็บไซต์แล้วเขาก็บอกว่ามันช่วยทั้งเบลอรูขุมขนนะคะ แล้วก็ช่วยทั้งให้เอ่อผิวหน้าของเราดู brightening ขึ้นค่ะ และช่วยเติมความชุ่มชื้น และสามารถทำให้เครื่องสำอางหรือ foundation เนี่ยติดทนนานตาโลดวันอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ ฉันรู้สึกว่าอุ้ยพอใช้ไปหลาย ๆ ครั้งรู้สึกว่าผิวหน้าของเรามีความเป็น fashion week อะไรประมาณนี้ให้คุณผู้ชมดูเนื้อนะ อันนี้ก็คือชอบแล้วก็ใช้แบบบ่อยมากเวลาตกตั้งแต่ตอนได้มาเนี่ยก็คือแบบใช้เยอะมากนะคะคุณผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมดูนะ เนื้อก็จะเป็นประมาณแบบนี้มาเกลี่ยแล้วก็ซึมลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นเสมือนกับ primer base อีกตัวหนึ่งที่ไม่มีสีแต่ช่วยให้ผิวหน้าของเรามีความชุ่มชื้น แล้วก็เครื่องสำอางติดทนนานตลอดวันนะคะคุณผู้ชมกลิ่นหอมกลิ่นแบบโอเคด้วยนะคะ ก็ลองไปลองเนื้อได้นะคะ ถ้าเคาน์เตอร์ Dior เปิด แต่ว่าเบนเชื่อว่าซื้อมาก็ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าเบนซื้อมาแล้วเบนไม่ผิดหวังนะ Line Backstage ทุกตัวที่ซื้อมายังไม่เจออะไรที่ผิดหวังดังนั้นแล้วก็ ไปค่ะหนึ่งอันเลยค่ะคุณผู้ชม เพื่อความปังนาคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะอันต่อไปเป็น primer อันเล็กๆ แบบนี้คืออันนี้ไปเอ่อซื้อมาเป็นเซ็ตขนาดทดลองนะ ซึ่งข้างในก็มีเป็นพวก Clean Beauty หลายๆชิ้นนะคะ และนี่คือแบรนด์ Ilia ค่ะ True Skin Radiant Priming เซรั่มนะคะ ซึ่งเป็นเสมือนกับ เซรั่มที่เป็นไพรเมอร์ไพรเมอร์ที่เป็นเซรั่มอะไรประมาณนี้คุณผู้ชม ซึ่งอันนี้ไปใช้หมดขวดแล้วนะคะ ซึ่งสิ่งที่ไปสังเกตเลยข้างในเนี่ย คือมันไม่มีให้ลองแล้วอะเราเราลองกดให้อันนี้มีนิดนึงนะคะ เราลองกดให้คุณผู้ชมดูเนื้อนะ ซึ่งเนื้อก็จะเป็นน้ำน้ำเซรั่มแบบนี้ พอเราเกลี่ยลงไปมันจะมีเหมือนเป็นเป็นเหมือนประมาณว่าเกล็ดทองทองอะไรแบบเนี้ยช่วยบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยมันช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดู radiant ดูเปล่งปลั่งและที่สำคัญคือเป็นเหมือนกับเซรั่มอะคุณผู้ชมที่ทำให้ผิวหน้าของเราดูสวยแล้วก็เครื่องสำอางติดทนนานนะคะ และที่สำคัญ key ingredient ของเขาเลยเนี่ยที่ทำให้ผิวหน้าของเราดู radiant เนี่ยมันคือส่วนผสมของ hibiscus นะคะหรือที่เรียกว่าดอกชบานะคะคุณผู้ชมก็อุ้ยตายแล้วน่าสนใจมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคือไพรเมอร์ตัวนี้เนี่ยเป็นซิลิโคนฟรีแน่นอนมันไม่อุดตันรูขุมขนแน่นอน ซึ่งเบนว่ามันเปรียบเสมือนกับเซรั่มอะมันเหมือนกับเหมือนกับเซรั่มเลย เอา <laughs> วันไหนที่ดิฉันรู้สึกว่าแบบโอ้ดิฉันขี้เกียจฉันก็ทาตัวนี้เป็นเสมือนกับเซรั่มแล้วก็ตามด้วยไพรเมอร์ของมีนาตัวนี้วันนั้นคือคุณถ่ายรูปทั้งวันนะเพราะผิวหน้าฉันสวยผิวหน้าฉัน radiant มากเลยนะคะ แต่ราคาก็จะแพงนิดนึงนะคะ อันนี้ไซส์ สามสิบมิลลิลิตร อยู่ที่ ห้าสิบสอง ดอลลาร์นะครับคุณผู้ชม ใครที่สามารถหาซื้อได้ก็ลองหาซื้อนะเบนแนะนำแล้วเบนอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองได้ลองใช้อะไรแบบดีๆอ่ะเออนะคะเพราะเราก็ไม่ได้เป็นไม่ได้รับสปอนเซอร์จากแบรนด์ซึ่งสิ่งที่เราพูดทุกอันเนี่ยเราพูดจากใจจริงแล้วเราเหมือนชอบจริงๆอ่ะคุณผู้ชมก็อยากจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมไปลองใช้ดูนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นในส่วนของ Elea True Skin Radiant Priming Serum นั่นเองนะคะคุณผู้ชม <laughs> ตัวสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมตัวนี้เลยก็คืออันนี้เป็นตัวล่าสุดที่เบสเพิ่งใช้เลยนะคะ เป็นในส่วนของ Yves Rocher ค่ะ Sensitive Chamomile Corrective Green Cream นะคะ เอาจริงๆไหมคุณผู้ชมตอนแรกไม่คาดหวังอะไรเลยว่ามันจะดี แต่มันก็เป็นเหมือน base อีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆ มันคือครีมทาตอนเช้าที่มีส่วนผสมของคาโมไมล์นะคะ เบสจะให้คุณผู้ชมดูสีนะ อันนี้มันเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายด้วยนะ ซึ่งพอตอนที่เบสใช้ลงไปบนใบหน้าเบสอะเบสรู้สึกว่ามันช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคือ มันลดรอยแดงบนใบหน้าเราได้ดีด้วยหนึ่งคืออำพรางพอใช้ไปนานๆเข้าไม่ใช้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วเบสรู้สึกว่าผิวหน้าของเบสเนี่ยที่มัน sensitive ต่อความแดงไวต่อความแดงเนี่ยมันไม่ได้แดงขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าเราดีใจมากตรงนี้อ่ะหลังจากที่เราสังเกตว่าเราใช้ตัวนี้นะคะซึ่งตัวนี้ค่ะมันจะช่วยลดรอยแดงของบนใบหน้าเรานะคะแล้วก็เป็นเสมือนกับมอยเจอไรเซอร์อีกตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นมันเหมาะสำหรับคนที่ผิวแบบ sensitive skin สำหรับเราและสำหรับทุกคนที่มีผิว sensitive skin แล้วก็ผิวเราแดงง่ายไวต่อความแดงอะไรแบบเนี้ย มันโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมไพรเมอร์ตัวนี้จากแบรนด์ Ecoche มันไม่ใช่ไพรเมอร์หรอก มันคือเหมือน corrective green cream อ่ะมันเหมือนครีมทาหน้า แต่ดิฉันเอามาใช้ใน purpose ของการเป็นไพรเมอร์ได้เหมือนกันก็คือเหมือนเป็นเสมือนกับ base บนใบหน้าให้กับเราได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับไพรเมอร์ที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้าของเรานะคะและทุกตัวที่เบสได้ลองมาเนี่ยคือเบสได้คิดมาแล้วว่ามันดีจริงแล้วคิดมารู้สึกว่ามันโอเควันนี้ก็เลยเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะหวังว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังหาไพรเมอร์ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะที่เครื่องสำอางติดทนนานและที่สำคัญคือไม่ไม่ก่อให้เกิดผิวอุดตันใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะไม่ชอบทุกตัวเลยนะไม่มีการจัดว่าอันไหนหนึ่งอันไหนสองอันไหนสามคือทุกตัวคือเป๊ะทุกตัวคือปังเพื่อให้ผิวหน้า flawless แบบนี้เราควรมีไพรเมอร์ที่ดีและแก้ไขปัญหาผิวไม่ว่าคุณจะผิวหน้ามันคุณก็หาไพรเมอร์ที่ควบคุมความมันคุณผิวหน้าแห้งอยากให้เครื่องสำอางติดทนนานก็หาไพรเมอร์ที่ให้เครื่องสำอางติดทนนานแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีผิวผสมมันไม่ผิดค่ะที่คุณจะใช้ทั้งควบคุมความมันและเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเราก็สามารถใช้แล้วแต่โซนได้เพื่อความปังเพื่อความสวยของหน้าเรานะคะคุณผู้ชมวันนี้เรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบเราเจอกันใหม่คราวหน้าสาระดีๆเอามาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมมาจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ